โนเอสออนมันต้องเล่นแบบใจเย็นๆเลยอ่ะ แพนเค้กมาเลยสัตว์ใจเย็นอ่ะ รอยเท้า โอ้โหแม่งเอ้ยผมกำบิงไปแล้วไงบิงสองผมอะแล้วมีคนอยู่ตรงนี้ด้วย ตายยาก อ๋อ จะกล้าปั่นต่อ ก็เกินไปหรือเปล่าล่ะ ก็จะเกินไปหรือเปล่าล่ะ ขวาบนเขาไม่ได้ปั่นนะ เอ้ามึงใครเนี่ยเฮียกูบิงติด <laughs> แต่ยากน่าจะคูลดาวอยู่ครับ เพราะว่าเขา ผมตีเขาแล้วเขาตายยากใช่ไหมเขาวิ่งมาแล้วเขาฮิวตรงซ้ายบนเขาน่าจะคูลดาวอยู่ ไปไหนวะไอ้คนเจ็บอ่ะ ตอนนี้ถ้าเขาแกะโทเทมหมด map ผมจะสามารถจุดโทเทมได้5อันนะ เขาจะปัดไม่ไหวเดี๋ยวผมค่อยจุดแล้วกัน 3โอเคครับ โอ้โหจุดโทเทมให้ได้5อัน ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่จะพยายาม โทเทมน่าจะใกล้หมดแล้วครับ เหลืออันเดียวซ้ายบน โอ้โหเฮีย5ครบแล้วแต่ว่ามันยังจุดไม่ได้อ่ะมันต้องฆ่าเขาก่อนครับถ้าเกิดเราจุดเลยมันจะแตกอยู่ดีครับ ต้องฆ่าให้เขาเหลือสัก2คนนะแล้วค่อยจุด อันนี้ก็น่าจะเริ่มจุดได้แล้วครับเดี๋ยวจุดแล้วเราไปสายล่าง โอ้โหไอ้เคยังไงแม่งก็ต้องวิ่งมาข้างหลังไงสัตว์ ช็อตนี้แม่งเหนือจินตนาการเกินไปว่ะ ขวาบน เฮีย เอาวะ เอาวะ ทุกคน ตื่นเต้น แต่ว่าคือมันไม่ได้ใช้ แต่ว่าได้จุดครบแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ นี่แหละจุดครบมันจุดได้แหละ แต่คือมันไม่ได้ใช้นี่ไงมันตายหมดอยู่แล้วอ่ะ อันนี้จุดครบนะรอบนี้นะแบบไม่ ต้องให้เซอร์ช่วยนะช่วยตัวเองอย่างเดียวรอบนี้นะ แต่จริงๆผมไม่แนะนำให้ทำอย่างนี้นะเวลาเล่นจริงอ่ะมันต้องจุดไปเลยครับจริงๆคือหลักๆเราเอาแค่ปั่นช้าอย่างเดียว ไอฮิวช้าโคบตัวเองช้าหรือว่าเปิดประตูช้าอะไรพวกเนี้ย มันไม่ได้ ไอฮิวช้าก็ดีแหละแต่จริงๆคือมันได้ใช้แค่อันเดียวไง เราใช้แค่ฮิวแหละครับไอเราใช้แค่ปั่นแหละให้เขา slow ตอนปั่นก็คือโอเคละ เอ้าหู เทพเจ้าแห่งหลุม เฮ้ยทุกคนใคร ดูช่องผมทุกวันบ้างวะใครจำเกมที่ผมเป็นเทพเจ้าแห่งหลุมได้วะด่าน RPD กับด่านอะไรสักอย่างหนึ่งอะผมจำลิงก์ไม่ได้แล้วอะผมว่าจะตัดคลิปไปลงอยู่อะ ใครหาเจอช่วยฝากหาทีดิ <laughs> ใครหาเจอช่วยฝากหาหน่อยดิมันมีด่าน RPD ป่ะกระดาษอะไรที่ผมบอกว่าหลุมจะเกิดตรงนี้แหละแล้วมันก็เกิดอะ ผมว่าจะตัดคลิปไปลงอยู่ครับแต่ผมหาไม่เจอแล้วว่ะเฮียแม่งสักพักแล้วมั้ง ผมได้จุดโทเทมครบ5อันมาแบบรอเท่